ฝันรักห้วงนิทราตอนที่ ห้า วันพุธที่วันที่ ห้า มิถุนายน หกเจ็ด หลังจากคิมหัน เมยดา รู้ในสิ่งที่ดาหวัน เฟกัญญาพัฒน์ทำลงไปทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันคิมหันเลยหนี กลับไปหาแม่และได้รู้ว่าแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งจึงตัดสินใจกลับไปทำงานกับมาวิน เฮงอัศวริศเพื่อที่จะได้นำเงินมารักษาแม่ ส่วนดาหวันพอรู้ก็ชวนสองเพื่อนสาวมะลิ ลูกน้ำออนทารา และสมร สองเจ็ดสโรชินี ไปตามเฝ้าดูคิมหันถึงในที่ทำงาน เพื่อพยายามกีดกันมาวินอ อกจากคิมหันแต่มาวินกลับบอกกับดาหวันว่าตัวเองแอบชอบคิมหันอยู่ เลยทำให้ดาหวันหงุดหงิดจนหาเรื่องทะเลาะกับคิมหันอีกครั้ง ตกดึกในคืนนั้นดาหวัน ก็เห็นภาพฝันอีกครั้งเห็นคิมหันกำลังวาดภาพบางอย่างอยู่ ดาหวันเดินเข้าไปดูใกล้ๆและต้องตกใจเมื่อเห็นว่าภาพนั้นคือภาพของมาวินศัตรูหัวใจของตัวเอง ติดตามชมซีรีส์ฝันรักห้วงนิทรา My Marvelous Dream is You ได้ทุกคืนวันพุธเวลา ยี่สิบสองจุดสี่ห้า ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้ฟรีทาง YouTube ไอ ดี โอ แอล เอฟ เอ ซี ที โอ อาร์ วาย Official เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพิเศษ สามารถสมัคร ไอ ดี เอฟ Super Fan ทาง YouTube เพื่อรับชมซีรีส์แบบ uncut ได้ก่อน ใครสามารถติดตามข่าวสารของซีรีส์ได้ทาง แอท ดรีมกลิต เอฟ ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ฝันรักห้วงนิทราเป็นซีรีส์ Girl Love Girl Love แนวโรแมนติกดราม่า โรแมนติกดราม่า สร้างจากนิยายเรื่อง Dream คิมหัน ฉันฝันถึงเธอ โดยเจ้าปลาน้อยโดยเป็นผลงานเรื่องที่สี่ของค่าย Idol Factory หนึ่ง เรื่องราวความผูกพันระหว่างสองสาวดาหวันและคิมหัน เมื่อโลกแห่งความฝันของดาหวันที่ได้ใช้เวลารวมกับคิมหันมันช่างแตกต่างกับโลกแห่งความเป็นจริง โดยที่ดาหวันไม่รู้เลยว่า เธอไม่ใช่คนเดียวที่ตกอยู่ในห่วงฝันนั้น กำกับการแสดงโดยณัฐพงษ์วงศ์กวีไพโรจน์นำแสดงโดยกัญญาพัฒน์ ณ นครและยดาวัชระมูสิก